ภาวนาอยู่นั้นฮะจนไปถึงบทบทหนึ่งผู้หญิงคนที่เป็นลมล้มพับไปเนี่ยก็กรี๊ดดังลั่นเลย แล้วก็เป็นลมล้มพับไปตัวของแฟนหนุ่มพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งเข้ามาดูครับแล้วก็เรียกสติตัวของผู้หญิงที่สลบขึ้นมา แต่หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับพูดกับแฟนของตัวเองว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู กูไม่ใช่แฟนมึง วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวหลอนๆนะฮะจากต่างประเทศเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับประเทศที่ผมจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ความหลอนกันเนี่ยต้องยกให้ประเทศนี้เลยฮะประเทศมาเลเซียครับผม ประเทศมาเลเซียเนี่ยจะมีเรื่องราวหลอนๆเนี่ยเกิดขึ้นไม่แพ้จากบ้านเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์หรือว่าพื้นที่ที่มันมีผีสิงเนี่ยทางมาเลเซียเขาก็มีเรื่องราวหลอนๆเหมือนกันและเพื่อนๆอยากจะรู้หรือยังครับว่าเรื่องราวหลอนๆนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างและสถานที่ไหนเนี่ยจะน่ากลัวและก็น่าขนลุกบ้างเดี๋ยวไปติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับผมไปกันเลยครับ สถานที่แรกนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ First World Hotel ครับหรือว่าโรงแรม First World นั่นเองฮะต้องบอกว่าโรงแรม First World นะครับเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากๆเลยในประเทศมาเลเซียนะครับเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยซึ่งมีห้องเนี่ยให้เข้าพักกันถึง 6,188 ห้องด้วยกัน และด้วยความที่เป็นโรงแรมใหญ่มีห้องให้พักเยอะเนี่ยก็มักจะมีนักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางเนี่ยแวะเข้ามาพักอยู่บ่อยๆนอกจากจะมีห้องพักเยอะแล้วเนี่ยก็ยังมีคาสิโนให้กับตัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เล่นกันด้วย ซึ่งในคาสิโนนะครับก็จะมีทั้งคนที่เล่นได้และก็มีคนที่เสียด้วย เขาบอกว่าคนที่เสียเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่มาพักโรงแรมนี้เนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปทุกคน ไม่ว่าจะสิ้นเนื้อประดาตัวด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่แต่พอหมดตัวแล้วเนี่ยก็จะต้องมาฆ่าตัวตายที่โรงแรม First World หรือบางคนนะครับไม่ได้มาพักแต่มาเล่นการพนันเฉยๆ ใครที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาเล่นคาสิโนในที่แห่งนี้ ต้องกลับบ้านไปแล้วป่วยทุกคน หรือบางคนป่วยอยู่ก่อนแล้วแต่มาเล่นก็จะต้องมีอันเป็นไปจะต้องมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นอันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไม หรือบางคนนะครับเข้ามาพักเนี่ยก็มักจะได้กลิ่นธูป กลิ่นธูปที่ได้กลิ่นเนี่ยก็คล้ายๆกลิ่นที่คนจีนเขาจุดไหว้ของนะครับจุดไหว้ศาลเจ้าจุดไหว้ติจูเอียะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าก็จะเจออะไรแบบนี้อยู่เป็นประจำ และที่ล่ำลือของโรงแรมแห่งนี้เลยเนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ที่ชั้น 21 ครับ ที่ชั้น 21 เนี่ยทางโรงแรมเขาจะล็อกไว้เลยนะครับว่าไม่ให้ใครขึ้นไปที่ชั้น 21 เลย ไม่ว่าจะกดลิฟต์เท่าไหร่ไม่ว่าจะพยายามขึ้นไปแค่ไหนลิฟต์ก็จะเปิดที่ชั้น 20 หรือไม่ก็ 22 จะไม่เปิดชั้นที่ 21 เด็ดขาด เขาเชื่อกันว่าชั้นที่ 21 เนี่ยมันเป็นชั้นของปีศาจมันมีปีศาจอาศัยอยู่ซึ่งไม่ว่าโรงแรมนะครับจะเต็มแค่ไหนหรือว่าห้องจะล้นแค่ไหนก็ไม่เปิดให้ใครเข้าพักที่ชั้น 21 เลย แล้วต้องบอกว่าเรื่องราวนี้นะครับไม่ได้พูดเล่นๆนะฮะมีคนที่เขาไปพักแล้วเขาเจอเรื่องราวแปลกๆเนี่ยพูดต่อๆกันมาหลายเรื่องเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยเคยประสบพบเจอเรื่องราวหลอนๆที่โรงแรม First World นั่นเองแต่ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยโรงแรม First World ก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่าความน่ากลัวของโรงแรม First World เป็นยังไงเนี่ยลองไปได้ที่ประเทศมาเลเซียเลยนะครับเมื่อกี้เราไปกันที่สถานที่เกี่ยวกับโรงแรมแล้วใช่ไหมสถานที่ที่2เนี่ยก็เป็นโรงแรมเหมือนกันแต่ว่าจะเล็กลงมานิดนึงก็คือโรงแรมทัมบันนั่นเองฮะ โรงแรมทัมบันนะครับจะเป็นโรงแรมคล้ายๆโรงแรมจิ้งหรีดที่ที่ตั้งเนี่ยก็ดีเหลือเกินดันไปสร้างอยู่ข้างๆสุสานศพจีนต้องบอกว่าที่ดีๆเนี่ยก็ไม่ไปตั้งนะดันมาสร้างใกล้ๆกับสุสานจีนไอตอนที่โรงแรมนี้เนี่ยเคยเปิดบริการอยู่เนี่ยก็มีคนเข้าไปพักตามปกตินะแต่ว่าทุกคนที่เข้าไปเนี่ยก็มักจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าตอนที่ตัวเองเข้าไปนั้นเนี่ยไฟในห้องมันจะติดๆดับๆหรือบางคนเนี่ยพักอยู่ที่ชั้น3พอเดินเข้าห้องตัวเองนอนหลับไปปรากฏว่าตื่นมา อยู่ที่ชั้น2เฉยเลยแล้วก็ตื่นขึ้นมาในห้องของใครก็ไม่รู้ซึ่งเขาจำได้แม่นเลยว่าเขาอะนอนที่ชั้น3อันนี้ก็ไม่รู้ว่าโดนผีเนี่ยย้ายมาหรือเปล่าแล้วก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งนะครับเขาบอกว่าใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านที่ตรงนั้นคนเดียวตอนกลางคืนเนี่ยมักจะมีคนมานั่งซ้อนท้ายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปตรงนั้นด้วยซึ่งชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเป็นเสียงเดียวกันว่าวันดีคืนดีพอขี่รถไปเนี่ยจะรู้สึกว่ารถของตัวเองเนี่ยมันหนักพอหันไปดูก็จะเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายอยู่ หรือบางทีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งกระซิบที่ข้างหูบอกว่าให้เข้าไปพักที่โรงแรมสิ เรื่องราวเรื่องนี้ก็เลยดังกระฉ่อนครับไปทั่วมาเลเซียเลยว่าเนี่ยที่โรงแรมทัมบันเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองก็เลยยกขึ้นมาให้เป็นสถานที่ที่2ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังครับสถานที่ต่อมานะครับไปกันที่สถานที่แห่งนี้เลยครับ Ghost Hill เนินเขาผีสิงนั่นเอง ย้อนกลับไปในยุคของสงครามโลกครั้งที่2นะครับเนินเขาผีสิงตรงนี้เนี่ยเดิมทีแล้วเป็นฐานที่ตั้งของทหารอังกฤษ ด้วยความที่สมัยนั้นเนี่ยเขาใช้รบกันใช่ไหมทหารอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยมาตั้งฐานที่มั่นตรงนี้ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาเนี่ยไปจับทหารญี่ปุ่นมาได้คนหนึ่งแล้วก็พยายามจะเค้นข้อมูล แต่ทหารญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยกลับไม่ให้ข้อมูลอะไรกับเขาเลยเขาก็เลยมีการฆ่าทหารญี่ปุ่นคนนี้ แต่ก่อนที่ทหารญี่ปุ่นคนนี้จะตายเนี่ยก่อนจะสิ้นลมเนี่ยเขาพูดขึ้นมาประโยคนึงบอกว่าขอสาปแช่งให้พื้นดินตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นดินที่ต้องคำสาปเขาจะขออยู่ตรงนี้ตราบจนชั่วนิรันดร์หลังจากที่ทหารญี่ปุ่นพูดแบบนี้ฮะหลังจากที่เวลาผ่านไปทหารอังกฤษเนี่ยก็มีการรบแล้วก็ชนะกันเกิดขึ้น แต่ตอนที่เขากลับไปที่ประเทศของตัวเองเนี่ยไม่ได้เอาพวกยุทโธปกรณ์อะไรกลับไปด้วยไม่ว่าจะเป็น อาวุธทั้งหลายแหล่หรือแม้กระทั่งอุโมงค์ก็ยังอยู่ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในที่ตรงนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ในการเข้าชมไปแล้ว แล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับที่มีคนเนี่ยเขาไปถ่ายสารคดีที่มีชื่อว่า I wouldn't go in there แต่มีประโยคนึงที่เขาพูดแล้วน่าสนใจมากเลยนะเขาบอกว่าสถานที่อย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้เฮี้ยนเพราะว่ามันมีผีแต่ที่มันเฮี้ยนเนี่ยเพราะว่าประวัติศาสตร์ของที่นี่นั่นเองนี่ก็เป็นสถานที่ที่3ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะฮะก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยยังมีผีสิงอยู่ที่นี่หรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้ว่าทหารญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยไปผุดไปเกิดแล้วหรือยังนั่นเองสถานที่ต่อไปสถานที่ที่4นะครับไปกันที่สถานที่แห่งนี้เลยซานการดา Memory Park นั่นเองสถานที่แห่งนี้ย้อนกลับไปในปี 1945 นะครับก็คือสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยเป็นฐานที่มั่นของทหารญี่ปุ่นมาก่อน ซึ่งในสมัยนั้นก็เป็นสงครามโลกครั้งที่2อีกแล้วทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยเอาที่ตรงนี้เนี่ยไว้ใช้สำหรับกักกันเชลยโดยเชลยที่จับมาเนี่ยก็จะมีทั้งประเทศอังกฤษรัสเซีย แล้วก็ประเทศอื่นๆอีกมากมายโดยสถานที่แห่งนี้ด้วยความที่มันเป็นสถานที่ใหญ่ก็เลยมีการกักกันเชลยได้มากถึง 1,000 คนด้วยกัน ทีนี้เนี่ยหลังจากที่กักกันเชลยไปครับปรากฏว่ารู้สึกว่าที่อย่างเนี้ยมันเริ่มจะกักกันเชลยไม่พอแล้วก็เลยอยากจะเดินทางไปหาสถานที่ใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิมก็เลยมีการเดินทางครับไปที่รามัวจากซานการดาเนี่ยไปที่รามัวเพื่อที่จะเอาตัวนักโทษเนี่ยหรือว่าเชลยเนี่ยไปไว้ที่นั่น แต่การที่จะเดินทางไปที่รามัวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะว่าระยะทางเนี่ยมันห่างจากซานการดาตั้ง260กิโลเมตร แล้วในสมัยนั้นเนี่ยไม่มีรถให้ใช้นะ ต้องเดินเท้าไปเท่านั้น แล้วเพื่อนๆลองคิดดูนะว่าถ้าเราเดินเท้าไป260กิโลเนี่ยมันจะทรมานขนาดไหนรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ แน่นอนว่าระหว่างทางเนี่ยก็จะมีคนล้มตายกันบ้าง ใครที่ไม่ไหวเดินออดออดแอดแอดจะโดนทหารญี่ปุ่นยิงทิ้งทันที เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างว่าถ้าใครไม่เดินเนี่ยจะต้องโดนยิงตายแบบนี้นะ หรือบางคนสู้อยากขัดขืนอยากหนีก็จะโดนยิงตายเหมือนกัน จนแล้วจนรอดครับระหว่างการเดินทางครับ 1,000 คนที่เดินทางไปในครั้งนั้น พอไปถึงจุดหมายปลายทางที่รามัวเนี่ยกลับเหลือเพียงแค่6คนเท่านั้น แต่ด้วยความโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะครับปรากฏว่า6คนนั้นดันหนีรอดออกมาได้แล้วก็เลยไปแจ้งทางมาเลเซียครับว่าเขาอะโดนอะไรมาบ้างแล้วก็เพื่อนเขาเนี่ยโดนกระทำอะไรบ้างจนกระทั่งเสียชีวิต ทางมาเลเซียครับพอได้รับข่าวสารนี้ก็เลยมีการสร้างอนุสรณ์สถานให้เพื่อเป็นที่ระลึกหรือว่าเป็นการรำลึกถึงคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สงครามโลกครั้งนั้นนั่นเองก็เลยกลายเป็นที่มาของสถานที่แห่งนี้ครับซานการดา Memorial Park นั่นเองครับหรือว่าสวนสาธารณะที่เมืองซานการดาครับสถานที่ต่อไปสถานที่ที่5นะครับไปกันที่ตึก Highland Tower ฮะ ถ้าพูดถึง tower เนี่ยเราก็จะนึกถึงตึกที่มันสูงๆถูกไหมแต่ตึกนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยเป็นโรงแรมมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าบริหารกันในท่าไหนครับปรากฏว่าโรงแรมเนี่ยถูกปิดตัวลงไปจนทำให้ตึกตึกนี้เนี่ยกลายเป็นตึกร้างไปในที่สุด และคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็จะรู้กันดีนะครับว่าตึกเนี่ยไม่เคยมีคนอยู่แล้วนะนับตั้งแต่มันร้างเป็นต้นมา แต่มีพี่แท็กซี่ท่านหนึ่งครับเขาบอกว่าวันนั้นก็ขับรถหาผู้โดยสารตามปกตินั่นแหละแต่วันนั้นแปลกคือไม่ได้ผู้โดยสารเลยสักคนเดียวจนกระทั่งขับรถไปจนดึกดื่นครับก็ไปเจอผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขาโบกก็เลยจอดรับขึ้นมา ก็ถามว่าไปไหนผู้หญิงคนนั้นตอบว่าไปที่ Highland Tower ซึ่งตัวคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ย ไอ้ Highland Tower เนี่ยมันเป็นตึกร้างนะก็เลยถามผู้หญิงคนนั้นว่าจะไปทำไมมันเป็นตึกร้าง ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเขาอยากจะไปเขามีธุระที่จะต้องไปที่นั่น ด้วยความที่คนขับแท็กซี่ไม่มีทางเลือกครับไม่ได้ลูกค้ามาเลยทั้งวันอ่ะไปก็ไป ก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ไปส่งที่ Highland Tower พอไปถึงจุดหมายผู้หญิงคนนี้ก็เปิดประตูแล้วก็มีการจ่ายตังอะไรกันเรียบร้อย ตัวคนขับเนี่ยก็พูดถามครั้งสุดท้ายว่าจะเข้าไปทำไมในนั้นเนี่ยมันไม่มีคนอยู่นะ แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับตอบมาว่า ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าไม่มีคนอยู่ ฉันแค่จะมาเอาแขนเอาขา ของฉันคืนเท่านั้นเอง นี่ก็เลยกลายเป็นตำนานที่มานะครับว่าเฮ้ยตึก Highland Tower เนี่ยมันมีผี หลายคนสิงอยู่ในนั้นนั่นเองไม่รู้ว่าที่นั่นเนี่ยเคยมีคนตายหรือว่าอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหนนะแต่ที่ดังๆที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้เกี่ยวกับผีผู้หญิงที่อยู่ในตึกไฮแลนด์นั่นเองครับสถานที่ต่อไปครับสถานที่ที่6ครับไปกันที่โรงละครกันบ้างครับโรงละครในที่แห่งนี้นะครับชื่อว่า D1C พูดถึงโรงละครเนี่ยอันนี้เนี่ยจะอิงไปทางความเชื่อของคนจีนนิดนึงนะครับคือคนจีนเนี่ยเขาจะมีความเชื่อเรื่องของหยินกับหยางถูกไหมคือหยางเนี่ยเขาจะเป็นตัวแทนของแสงสว่างส่วนหยินเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของความมืด คนจีนเขาเชื่อว่าที่ไหนที่มีความมืดเนี่ยมักจะมีสิ่งแปลกประหลาดหรือว่าภูตผีปีศาจเนี่ยอยู่ในความมืดด้วย และที่ที่มันมีความมืดเนี่ยก็รวมไปถึงโรงภาพยนตร์แล้วก็โรงละครด้วยนั่นเองที่ที่แสงส่องไปไม่ถึง คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีเหตุการณ์หนึ่งก็คือที่โรงละคร ดีเวนซี่เนี่ยแหละ มีแก๊งแก๊งหนึ่งเข้าไปซ้อมละครกัน แต่ระหว่างที่ซ้อมกันเนี่ยก็มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งเขาเกิดเป็นลมล้มพับไป เพื่อนร่วมงานก็เลยพากันไปปฐมพยาบาล แต่หลังจากที่ผู้หญิงที่เป็นลมล้มไปเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมากลับตะโกนบอกให้เพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ย ไปยืนตามมุมต่างๆซึ่งในตอนที่ไปยืนเนี่ยเพื่อนร่วมงานก็คิดว่าเพื่อนคนนี้อาจจะแกล้งหรือเปล่า แต่ไม่ฮะ ผู้หญิงคนนี้กลับให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยสวดอะไรก็ไม่รู้เป็นคาถาเหมือนสวดภาวนาอะไรสักอย่างหนึ่งระหว่างที่ทุกคนกำลังสวดภาวนาอยู่นั้นฮะจนไปถึงบทบทหนึ่งผู้หญิงคนที่เป็นลมล้มพับไปเนี่ยก็กรี๊ดดังลั่นเลย แล้วก็เป็นลมล้มพับไปตัวของแฟนหนุ่มพอเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งเข้ามาดูครับแล้วก็เรียกสติตัวของผู้หญิงที่สลบขึ้นมา แต่หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยกลับพูดกับแฟนของตัวเองว่ามึงไม่ต้องมายุ่งกับกู กูไม่ใช่แฟนมึง ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นให้สวดเนี่ยอาจจะเป็นคาถาเรียกวิญญาณของผีตนอื่นมาเข้าร่างผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า และพอมาดูในตอนหลังนะครับปรากฏว่าจุดตำแหน่งที่ยืนเนี่ยมันเป็นจุดของการบูชายัญของซาตานนั่นเองนี่ก็เลยกลายเป็นที่มาของโรงละครดาวินซีสุดหลอนนั่นเองครับสถานที่สุดหลอนสถานที่ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับพูดูเจลนั่นเองครับหรือว่าคุกพูดูนั่นเองคุกแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในสมัยอาณานิคมของประเทศอังกฤษ ด้วยความที่เป็นคุกที่มีขนาดใหญ่สามารถบรรจุคนได้ถึง 2,000 คนเนี่ยก็มักจะมีนักโทษมากหน้าหลายตาเนี่ยผ่านพ้นเข้ามาที่คุกแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนักโทษที่มีความผิดเองก็ดีหรือว่านักโทษที่เป็นเชลยเองก็ดีแต่ว่าคดีใหญ่ๆที่ผมพูดไปเพื่อนๆอาจจะรู้จักเนี่ยก็น่าจะเป็นคดีของโบลักชิน โบลักชินเนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าของหน่วยกบฏที่คิดจะล้มล้างจักรวรรดิญี่ปุ่น ซึ่งก็จะมีคนเนี่ยติดอาวุธหรือว่าผู้ก่อการร้ายติดอาวุธเนี่ยอยู่ในแก๊งของเขาด้วย ทีนี้เนี่ยพอเขาถูกจับมาเนี่ยก็เลยมีการประหารข้อหากบฏหลังจากที่ประหารโบลักชินไปแล้วเนี่ยใครที่เดินเข้าไปในห้องประหารเนี่ยมักจะรู้สึกเหมือนกันหมดเลยก็คือ มักจะมีลมเย็นๆเนี่ยอยู่ในห้องประหารนั่นเอง หรือวันดีคืนดีนะครับก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องของใครบางคนเนี่ยดังออกมาจากห้องประหาร ซึ่งในห้องประหารเนี่ยถ้าไม่มีเหตุธุระจำเป็นอะไรเนี่ยเขาจะไม่เข้าหรือว่าจะไม่ย่างกลายเข้าไปเลยแต่ว่าในปัจจุบันนะครับก็มีการรื้อถอนไปแล้วนะในปี 2552 ก็เอาที่แห่งนี้เนี่ยเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิงพาณิชย์ไปเลยก็ไม่รู้ว่าในปัจจุบันเนี่ยโบลักชินยังอยู่หรือเปล่าถ้าเพื่อนๆอยากลองอยากรู้ แนะนำให้ไปดูนะครับสถานที่ที่7นะครับไปกันที่หมู่บ้านผีสิงกันดีกว่านะครับก็คือบูคิดทันคูนั่นเอง บูคิดทันคูนะครับให้นึกถึงหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านคนรวยครับแต่ด้วยความที่การสร้างเนี่ยมันมีอะไรที่แปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างการสร้างไม่ว่าจะเป็นคนงานทะเลาะกันเองคนงานฆ่ากันตายบ้างจนแล้วจนรอดครับปรากฏว่าสร้างไปได้แค่ครึ่งเดียวก็ไม่มีใครสร้างต่อเพราะว่าหลายๆคนก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าคนงานที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยมาทำงานนั่นเองจนทำให้ตัวของหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยไอ้ต้นของหมู่บ้านเนี่ยมันสามารถอยู่ได้แต่ในช่วงของท้ายหมู่บ้านเนี่ย ด้วยความที่มันสร้างไม่เสร็จก็ไม่มีคนอยู่และก็ไม่มีใครมาสานต่อให้มันเสร็จ จนชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนั้นเนี่ยเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าวันดีคืนดีจะมีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกมาจากบ้านที่สร้างไม่เสร็จ หรือที่เหตุการณ์ดังๆเนี่ยเขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ขี่เข้าไปท้ายหมู่บ้านเพื่อที่จะไปพิสูจน์ผีแต่พอขี่ไปแล้วผู้ชายคนนั้นกลับหายสาบสูญไปเลยก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนจนปัจจุบันก็ยังไม่รู้ว่า คนคนนี้ไปอยู่ที่ไหนฮะสถานที่ต่อมาสถานที่ที่9นะครับยกให้สถานที่นี้เลยปราสาทเคลลี่นั่นเองครับ ปราสาทเคลลี่นะครับเดิมทีนะครับเจ้าของเนี่ยเป็นคนสกอตแลนด์นะก็คือนายวิลเลียมเคลลี่สมิธนั่นเองเป็นชาวสกอตแลนด์มาสร้างไว้นะครับแต่ว่าก่อนจะสร้างเนี่ยก็ตกลงราคากับคนสร้างไว้แต่ ตัวของนายเคลลี่เนี่ยดันเสียชีวิตซะก่อนก็เลยไม่มีเงินมาจ่ายให้กับคนที่กำลังจะสร้างเขาก็เลยไม่ได้สร้างต่อ แต่มันก็สร้างได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่หลังจากที่นายเคลลี่เนี่ยเสียชีวิตไปครับก็ไม่ได้สร้างต่อเพราะไม่มีเงินถูกไหมจนทำให้ปราสาทเนี่ยมันกลายเป็นปราสาทร้างไปกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาฆ่าตัวตายที่ปราสาทแห่งนี้ และก็มีคนพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลาเดินผ่านเนี่ยมักจะได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงกรีดร้องเนี่ยดังมาจากในปราสาทร้างแห่งนี้และเขาก็มีคนเห็นอีกนะว่าตัวของนายสมิธคนนี้เคลลี่สมิธคนนี้ ยังอยู่ในที่แห่งนั้นก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ตัวของเด็กคนนี้ที่เข้าไปฆ่าตัวตายเนี่ยอาจจะไปเป็นทาสบริวารของนายวิลเลียมเคลลี่สมิธหรือเปล่าและสถานที่สุดท้ายนะครับไปกันที่ถนนกันบ้างดีกว่านะครับก็คือคาลักไฮเวย์นั่นเองหรือว่าเป็นถนนทางด่วนที่ประเทศมาเลเซีย ต้องบอกว่าคาลักไฮเวย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นในปี 1977 นะครับจะเป็นเส้นทางหนึ่งที่เชื่อมระหว่างกัวลาลัมเปอร์ไปคาลัก แต่ด้วยความที่เป็นถนนที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยก็มักจะทำให้คนที่เขาสัญจรไปเนี่ยค่อนข้างจะขี่รถเร็วแล้วก็ขับเร็วกันสักนิดนึงจนทำให้หลายๆครั้งเนี่ยก็มีการเกิดอุบัติเหตุกันบ้างจนในปี 1990 ครับมีการเกิดอุบัติเหตุในปีนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยจนทำให้มีคนเสียชีวิตไปถึง17ราย และก็เหตุการณ์ที่ดังๆเนี่ยก็น่าจะมีรถแก๊สระเบิดรถน้ำมันระเบิดนะครับที่ถนนเส้นนี้นั่นแหละแต่ว่าเรื่องหลอนที่โด่งดังที่สุดในถนนเส้นนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้จักรถโฟล์คสวาเกนไหมเคยมีชายคนหนึ่งขับรถของตัวเองเนี่ยไปที่ถนนเส้นนี้นั่นแหละ แต่ระหว่างที่คืนนั้นกำลังขับอยู่ ก็เห็นว่ามีรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองเนี่ยขับอยู่ข้างหน้าด้วยความที่เห็นว่าขับช้าตัวของชายคนนี้ก็เลยขับแซงไป ก็ไม่ได้คิดอะไรขับไปเรื่อยๆปุ๊บสักพักหนึ่ง เจอรถโฟล์คสวาเกนสีเหลืองกันอีกแล้ว ตอนนั้นเขาคิดว่าเฮ้ยหรือว่าคนเมืองนี้เนี่ยชอบขับรถโฟล์คสวาเกนหรือเปล่า ก็ไม่สนใจขับแซงไปอีก จนครั้งที่3ก็ไปเจออีกฮะ ครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้ละรถเหมือนกันสีเดียวกัน ตอนนี้เนี่ยต้องดูให้ได้แล้วว่าใครเป็นคนขับ ระหว่างที่กำลังจะขับแซงรอบที่ 3 พอรถมาเทียบข้างกัน ตัวของชายคนนี้มองเข้าไปในรถโฟล์ก ปรากฏว่ารถโฟล์กคันนั้น ไม่มีคนขับฮะ มีแต่รถวิ่งไปข้างหน้า นี่ก็เลยกลายเป็นที่มากับเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับถนนเส้นนี้นะครับเขาก็เลยไม่กล้าที่จะไปใช้ถนนเส้นนี้คนเดียวตอนกลางคืนเขาบอกว่าวันไหนที่กลับดึกหน่อยเนี่ยก็จะไม่แวะเข้าไปหรือว่าไม่ผ่านเส้นนั้นเป็นอันขาดเพราะว่าเขากลัวว่าจะเหตุการณ์จะซ้ำรอยนั่นเองและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับของสถานที่สุดหลอนในมาเลเซียที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสถานที่ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ฮะ อาจจะไม่หลอนมากนะแต่ว่าถ้าลองย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์ของสถานที่แห่งนั้นจริงๆเนี่ยผมว่ามันก็น่ากลัวเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่าทุกๆสถานที่ที่มันมีประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่แล้วถูกไหมและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงบ้างรู้จักสถานที่แห่งไหนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างนะครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ